สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 7 นะครับเป็นการนำเลขดับ ล่าง 30 ชุดนะครับระหว่างอาจารย์ ศศิมาและอาจารย์นางฟ้านะครับ ก็ดูได้ตามภาพนะครับอย่างละ 30 ชุดตรงนะครับ เพื่อตัดเพื่อลดทอน ให้น้อยลงไปนะครับผม ต่อไปก็นำเลขดับ มาตัดออกไปนะครับ จากผัง100ชุดนะครับขีดเดียวดับได้ท่านเดียว2ขีดดับได้2ท่านนะครับ ส่วนระบายสีไว้นั้น เป็นชุดที่ไม่ได้ถูกตัดออกไปนะครับ ส่วนกากบาทนั้นตัดออกไปเลยเพราะเป็นเลขเบิ้ลนะครับนานๆจะออกสักครั้งหนึ่ง ก็ตัดออกไปเลยนะครับส่วนด้านล่างเนี่ย เป็นเลขเด่นชุดเป็นหมวดหมู่นะครับจากหมวด0ถึงหมวด9นะครับเป็นชุดเด่นที่ไม่ได้ถูกตัดออกไป เผื่อท่านได้แล้วเลขเด่นหรือมีเลขเด่นในดวงใจแล้วก็มาลองมาคัด เลขเด่นตัดทอนให้มันน้อยลงไปนะครับก็พิจารณา ดูได้ตามภาพได้เลยนะครับ ส่วนด้านขวามือนั้นอาจารย์นางฟ้าท่านบอกว่า ให้เลขเด่น4 5 8มาตัวหนึ่งนะครับ สูตรกำลังเดินดีท่านบอกว่ามาแน่นอน ก็ เลยคัดผมก็เลยคัดเอาหมวดเลข4หมวดเลข5และหมวดเลข8ตามลำดับนะครับ เพื่อให้ท่านพิจารณา ใช้ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพราะบางงวดอาจจะมาล่าช้า ทำให้ท่านต้องรับรู้ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ EP นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม